เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีลงไปดำน้ำสำรวจที่เกาะแดงเกาะไก่อ่าวค้างคาวและเกาะปอดะในเขตตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ ดำลึกลงไป สองถึงสี่ เมตรพบว่าอุณหภูมิน้ำทะเลสูงถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ สภาพที่เห็นคือปะการังโขดปะการังวงแหวนปะการังรังผึ้งและปะการังเขากวางฟอกขาวเกินร้อยละห้าสิบถึงเจ็ดสิบไปแล้วและมีสีซีดร้อยละห้าถึงยี่สิบตามชนิดของปะการัง คุณยุทธพงษ์ดำศรีสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีบอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้แนวปะการังและระบบนิเวศเสียหายมากไปกว่านี้อุทยานตัดสินใจประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวสำหรับการดำน้ำตื้นที่เกาะไก่เกาะปอดะเกาะแดงอ่าวไร่เลชั่วคราวนะคะส่วนกิจกรรมดำน้ำลึกปิดบริเวณเกาะยาวาซัมและแนวปะการังโดยรอบค่ะเริ่มปิดตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเป็นการชั่วคราวเพื่อลดผลกระทบ ที่อาจจะไปเป็นตัวเร่งให้ปะการังยิ่งฟอกขาวมากไปกว่าเดิมและยังต้องลุ้นกันต่อว่าจะกลับมาได้หรือเปล่านะคะ ไปดูที่จังหวัดตรังค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมก็ประกาศกิจกรรมดำน้ำตื้นนี่ทำไม่ได้แล้วนะคะและกิจกรรมทางน้ำที่จะเกิดขึ้นในบริเวณแนวปะการังทั้งหลายโดยเฉพาะที่ด้านหน้าเกาะกระดานต้องยุติชั่วคราวค่ะเนื่องจากทางอุทยานไปสำรวจสถานการณ์ปะการังฟอกขาวก็พบว่าแนวปะการังด้านหน้าเกาะกระดานฟอกขาวอย่างมากและมีสถานการณ์รุนแรงด้วยนะคะ เสียหายไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบของแนวปะการังทั้งหมดจึงต้องงดกิจกรรมด้วยเหตุผลเดียวกันว่าเป็นการลดอัตราการฟอกขาวลงไปนะคะ ส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะอุทยานแห่งชาติตะรุเตาก็ประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวและพักแรมในเขตอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานเพื่อให้ธรรมชาติฟื้นตัวนะคะ ปิดทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำบ้านพักและลานกลางเต็นท์ค่ะโซนหนึ่งอ่าวพันเตมะละกาเกาะตะรุเตาโซนสองอ่าวเมาะและเกาะตะรุเตาและโซนสามจะปิดระหว่างวันที่ สิบหกถึงสาม สิบหก พฤษภาคมไปจนถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะส่วนหนึ่งมิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมจะปิดเกาะเหล็กเกาะบิดสีเกาะตาลังเกาะอาดังทิศเหนือและอาดังทิศตะวันออกค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบกันยายนปิดเกาะยางร่องน้ำจาบังเกาะราวีเกาะดงเกาะหินซ้อนเกาะรอกลอยเกาะอาดังทิศตะวันตกเกาะสาวังและเกาะไผ่ทั้งนี้อุทยานแห่งชาติตะรุเตายังคงปฏิบัติงานตามภารกิจตามปกติค่ะ
อะไรนะ